โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาดูชิสุผสมปอมกันนะคะมาดูเพศผู้เลยค่ะ นี่ เพศผู้นะคะ อุ้ยน่ารักอ่ะ <laughs> ขอดูแลหลังหน่อย
สีสวย
สีขาวออกโทนส้มๆเลยนะแม่นะ แล้วก็เพศผู้อีกตัวหนึ่งค่ะ เลย นี่ค่ะ ตัวนี้เพศผู้เหมือนกันนะคะ ขอดูแลหลังหน่อย โอเคค่ะ คึกคักทุกตัวเลยนะคะซนทุกตัวเลยค่ะ <laughs> อีกตัวหนึ่งนะคะน้อง
ครับ
เพศผู้เหมือนกันนะคะ ลูกค้าว่างคู่3นะคะ โอเค ลายหลังนะคะ ต่อไปเรามาดูเพศเมียกันนะคะ ดูแม่ดูก่อน <laughs> เพศเมียค่ะ ซนคึกคักทุกตัวเนาะ จึ๊กตุก <laughs> ขอดูแลหลังหน่อยค่ะ โอเค ของเราน้องหมาซนทุกตัวเลยนะคะ คึกคักมากนะคะเอาตัวนี้เพศเมียนะ เนาะ ขอดูหน้าชัดๆหน่อยลูก อุ้ยหน้าตาหวานแหววเลยค่ะ โอเคไล่หลังหน่อย โอเคค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ สินสอดน้องนะคะ อยู่ที่5ใบเทากว่านะคะ สนใจนะคะ สนใจไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ สนใจไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ บ๊ายบาย